ก็พอดีเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เปิดเจอ ข่าวเกี่ยวกับ กักตุนอาหาร รับบริจาคนะครับ สิ่งของอาหารที่ท้องสนามหลวง แล้ว ใส่ถุงมาขายกัน มีรถมารับอย่างดีเลย คือจริงๆนะผมไปช่วยที่สนามหลวงมา2 วัน วันก่อน ก็ เห็นกับตานะฮะ จะเป็น หัวแถวเนี่ยแจกร่มสั้นๆนะครับ แจกร่มสั้นๆสีดำนะครับ ตรงหัวแถว พอรับปุ๊บ มาขายตรงท้ายแถว อันละ100คือรู้นะครับว่าเงินนะมันหายาก แต่ทำแบบเนี้ย คือ เรียกว่าไงเดียมันอยู่ที่จิตสำนึก จิตใต้สำนึกของพวกคุณน่ะ มีหรือเปล่า เขาไปช่วยเหลือกันเนี่ย แดดร้อนๆเนี่ย เคยเห็นบ้างหรือเปล่า เอาไปแล้วได้เงินไปเนี่ย เอาไปใช้เนี่ย มีความสุขหรือเปล่า อยากรู้ มันทำให้คุณอยู่รอดจนถึงชั่วชีวิตจนถึงวันตายหรือเปล่า หยุดเถอะครับ อย่าเลย อย่า ยังไงดีอะเอาของที่เขาให้ด้วยใจบริจาคด้วยใจให้คนที่ไม่มีเนี่ย แต่คุณกลับมาขายเนี่ย ไม่มีวันเจริญหรอกครับ บอกไว้แค่นี้เอง